สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสองสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม พัฒนาคุณภาพการศึกษาบนพื้นฐานความเป็นไทย ดำเนินการภารกิจการจัดการศึกษา ให้มีความสอดคล้องกับบริบทชุมชน จัดทำแผนพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ เพื่อใช้เป็นกรอบการพัฒนาประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการบริหารจัดการเชิงบูรณาการที่มุ่งผลสัมฤทธิ์ ที่มีค่านิยมร่วมกันคือ รักความเป็นไทย ใจบริการ ยึดหลักธรรมาภิบาล สานความร่วมมือ เพื่อขับเคลื่อนสู่อัตลักษณ์องค์กร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง หนึ่งเดียว กลมเกลียว สามัคคี ภายใต้การบริหารจัดการของนายสะอาดอุสมา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ได้นำหลักการการบริหารเชิงระบบ พี ดี ซี เอ มาเป็นแนวในการจัดวางระบบการบริหารจัดการองค์กรที่ดี ได้ประกาศคำมั่นสัญญาเจตจำนงสุจริตและแนวทางการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล และได้กำหนดจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สิบ ประการ โดยวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งปัญหาอุปสรรคและผลการดำเนินงานที่ผ่านมา ที่เน้นการมีส่วนร่วมมากำหนดเป็นนโยบาย เป้าหมาย และแนวทางการบริหารจัดการองค์กร รวมทั้งได้พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการบริหารจัดการภารกิจทั้งสี่ด้าน และการให้บริการข้อมูลต่างๆ รวมทั้งการจัดให้มีการบริการแบบ One Stop Service เพื่อให้ผู้รับบริการได้รับความสะดวกและประหยัดเวลาในการติดต่อราชการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง พัฒนาองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยการจัดประชุมบุคลากรในสำนักงานเชิงปฏิบัติการ หรือ พี แอล ซี ทุกวันจันทร์ ได้มอบหมายนโยบายการปฏิบัติงานในแต่ละมิติ ให้แก่บุคลากรทุกระดับอย่างชัดเจน พร้อมทั้งชี้แจงสร้างความเข้าใจ และระดมความคิดในการปรับปรุงและพัฒนางานอย่างเป็นระบบเชิงบูรณาการ จัดให้มีการจัดการความรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โอเน็ต ไอเน็ต จัดให้มีสื่อและการพัฒนาตนเองผ่านทางออนไลน์ ให้รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ ศึกษานิเทศ ในการบริหารและจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดในพื้นที่แต่ละอำเภอ คณะกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา ได้ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาลูกเสือ และขับเคลื่อนกิจกรรมลูกเสือของเขตพื้นที่ รวมทั้งส่งเสริมให้บุคลากรมีการวิจัยในการปฏิบัติงาน และนำผลการวิจัยมาใช้ในการพัฒนางาน ประสานความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน มีการวางแผนอัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับปริมาณและคุณภาพของการบริหารจัดการศึกษา ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เพื่อรองรับการเกษียณอายุราชการ พัฒนาระบบสำนักงานอัตโนมัติในการรับส่งหนังสือ พัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารและประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ พัฒนาปรับปรุงสำนักงานให้เป็นไปตามอัตลักษณ์สำนักงานน่าอยู่ นำมาตรฐานเขตพื้นที่การศึกษามาเป็นกรอบและแนวทางในการบริหารจัดการ จัดระบบควบคุมภายใน วิเคราะห์ความเสี่ยง และจัดลำดับความสำคัญ วางแผนปรับปรุง ดำเนินงานควบคุมภายใน ติดตามประเมินผลและรายงานผล จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ประสบความเดือดร้อน อีกทั้งได้จัดทำโครงการสถานศึกษาน่าอยู่ เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อม ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และถูกสุขลักษณะ ในห้วงที่ผ่านมา ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ได้นิเทศการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย ศึกษานิเทศและองค์คณะบุคคล กตปน นิเทศการจัดการเรียนการสอนครบทุกโรงเรียน คิดเป็นร้อยละร้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ผลการดำเนินงาน หนึ่ง จัดโปรแกรมไทยสคูลลันช์ทำให้สามารถติดตามและตรวจสอบการดำเนินโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เป็นแบบอย่างแก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอื่นๆ สอง งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับชาติ ผลการแข่งขันทักษะระดับชาติ ชนะเลิศ สาม รายการ ได้แก่ โรงเรียนบ้านน้ำใส โรงเรียนต้นพิกุล โรงเรียนชุมชนบ้านต้นสน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จำนวน หก รายการ รองชนะเลิศอันดับสอง จำนวน สอง รายการ สาม จากการส่งเสริมและสนับสนุนงานทันตสุขภาพฟันของนักเรียน ทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ได้รับรางวัล ภาคีศรีทันตะ ภาคใต้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้เรียนปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตร สถานศึกษา และหลักสูตรปฐมวัย โดยหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาได้รับการติดตาม ตรวจสอบ คุณภาพ มีการส่งรายงานการประเมินตนเอง ครบทุกโรงเรียน เด็กปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้า คน มีผลการประเมินพัฒนาการผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ผู้เรียน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยหกสิบแปด คน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านเกณฑ์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าแปด ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนรวมสองด้าน มีคะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบแปดจุดสี่แปด คะแนนผลการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต ของนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่หก โดยรวมลดลงร้อยละ สามจุดสี่แปด แต่เมื่อดูแต่ละวิชาปรากฏว่าวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัด ร้อยละ หนึ่งจุดสาม และ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ตามลำดับ คะแนนผลการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โอเน็ต ของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ทุกระดับมีค่าเฉลี่ยโดยรวมลดลง แต่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดห้าสี่ และอยู่ในลำดับที่หนึ่งของการสอบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ คะแนนผลการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ไอเน็ต ระดับอิสลามตอนต้น มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา และมีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็มจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน อยู่ในลำดับที่หนึ่งของการสอบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาในเขตจังหวัดชายแดนภาคใต้ คะแนนผลการทดสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ไอเน็ต ระดับอิสลามตอนกลาง มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง รวมทั้งสองสมรรถนะ คือการอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่อง เมื่อเปรียบเทียบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เก้า ประชากรวัยเรียนที่มีอายุถึงเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับ ในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวนทั้งสิ้น สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน ได้เข้าเรียนในชั้นป หนึ่ง ครบทุกคน ร้อยละร้อย อัตราการศึกษาต่อผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่จบหลักสูตรจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบห้า คน ได้ศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ทุกคน คิดเป็นร้อยละร้อย ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่จบหลักสูตรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ได้ศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ หรือเทียบเท่าจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่ ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่จบหลักสูตร มีผลการเรียนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และเทคโนโลยี ตั้งแต่ระดับสาม ร้อยละแปดสิบขึ้นไป ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ที่จบหลักสูตรจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน ศึกษาต่อในสายอาชีพจำนวน สี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสี่ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลในระดับชาติขึ้นไปดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาจำนวนหนึ่งรางวัล สอง ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งรางวัล สาม ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนหกรางวัล ตัวชี้วัดที่หก ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ผลการประเมินความพึงพอใจ ด้านการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามกระบวนการบริหารงานของกลุ่ม หน่วย ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้เก็บรวบรวมข้อมูล โดยใช้เครื่องมือเพื่อประเมินความคิดเห็นที่มีผลต่อการให้บริการครอบคลุมทุกภารกิจ โดยภาพรวม ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสียร้อยละ เก้าสิบห้าจุดสามห้า มีความพึงพอใจในภาพรวม ตั้งแต่ระดับมากขึ้นไป หรือระดับดีขึ้นไป
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง ดำเนินการเตรียมความพร้อมและขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง ได้ให้การต้อนรับท่านสุรศักดิ์อินศรีไกร ที่ปรึกษาด้านนโยบายและแผน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปฏิบัติหน้าที่ผู้ตรวจราชการสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ติดตามรับฟังผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค ในการเตรียมความพร้อมจัดการเรียนการสอนทางไกล ทั้งนี้ท่านได้แสดงความห่วงใยและให้กำลังใจในการปฏิบัติงานแก่บุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับรูปแบบในการจัดการเรียนการสอนปกติของโรงเรียนที่จะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากสถานการณ์ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ ให้มีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ และเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจะต้องไม่สร้างภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครอง ต่อมาได้ตรวจเยี่ยมการจัดทำเจลล้างมือของผู้บริหารโรงเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง เพื่อใช้แจกจ่ายให้กับสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัดนำไปใช้ต่อไป หลังจากนั้นได้ลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมการดำเนินงานขับเคลื่อนการจัดการเรียนการสอนทางไกล ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ โรงเรียนบ้านป่าไร่ อำเภอโคกโพ และเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อติดตามการเรียนทางไกลของนักเรียน พบปะพูดคุย ให้กำลังใจนักเรียน ผู้ปกครอง และมอบถุงยังชีพให้กับครอบครัวนักเรียนจำนวนสี่ครอบครัว
จากความสำเร็จดังกล่าว พวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสองทุกคน มีความภาคภูมิใจในผลงานที่พวกเราได้มีส่วนผลักดันให้เกิดขึ้น
วัดที่สองหนึ่งเดียวกลมเกลียวสามัคคี เฮ้